สวัสดีครับ มาดูแบ็คโฮช่วงเช้าครับ ไอ้คันนี้โคมัสุ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี แขนยาว ส่วนนี้ซานี่ สองหนึ่งห้า เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ตัวนี้โคมัสุ พี ซี สองร้อยรุ่นแปด กำลัง เตรียมตัวทำงานครับอัดจระบี ทำงานเช้า ว่าไงนักเต้น
ปวดขามากเลยครับ
น่าปวดขามาก
ถ้าเพลงไม่มันนะเนี่ย
นี่ถ้าเห็นรถจอด จอดแล้วบูมค้างยังโดนหนังกระติกยิงอ่ะ ฮะ
โอ้ยตื่นตื่นกี่โมงลองรีวิวดิ ตื่นตื่นกี่โมงลองรีวิวให้ลูกพี่ฟังดิว่าตื่นกี่โมงเมื่อเช้าผมตื่นเจ็ดโมงกว่า
เฮ้ย
อีก
ไอ้ไอ้สองเสือวิศวกรสองคนนั้นยังไม่มาเลยเนี่ย ไอ้เจฟตื่นยังเนี่ย
เกมขโมยซีนหมดเลยเมื่อคืน
เออ
โอ้ยตาย สนิมกินในเกมอ่ะว้าว
เมื่อคืนลงแพครับ
เลย
เช้าก็เลยเช้าหน่อย เราจะดูสภาพตอนบ่าย สวยงามครับ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี รุ่นสิบ อันนี้รุ่นแปดครับโคมาสุ พี ซี สองร้อยเปลี่ยนบุ้งกี่เล็ก ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี โคมาสุ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ รุ่นสิบ นี่รู้สึกเป็นเบอร์สี่มีสี่คันกันยาว รุ่นสิบ สวยงามมาก